สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปรายเดือนนะฮะของผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนาสถิตอยู่ในราศีมีนนะครับหรือคนที่เกิดในวันที่ 20 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 20 มีนาคมนั่นเองก่อนอื่นก็ต้องขอ Happy Birthday นะครับผมสุขสันต์วันเกิดนะฮะคนที่มีวันเกิดในวันดังกล่าวที่ผมได้บอกไปนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับผมหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับเงินทองไหลมาเทมาความรักนั้นแบบว่า ขอให้มีความสุขนะครับผมกับคนที่คุณรักนะครับผมสมหวังสมปรารถนานะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับผมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็รอดปลอดภัยนะครับผมจากเชื้อไวรัสนะครับผมที่กำลังระบาดอยู่ในตอนนี้นะครับแล้วก็อยู่กับ channel ของเราไปนานๆนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง channel ของเรานะครับผมก็ คลิปรายปีทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังถือว่ายังเป็นต้นปีอยู่ก็ยังสามารถตามไปดูกันได้นะครับผมในคลิปเขาเรียกว่าคลิปรายปีนะครับตอนเดือนมกราคมนะฮะแล้วก็คลิปรายความรักนะครับรายไตรมาสก็ลงให้แล้วนะครับผมก็ ตอนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วและเดี๋ยวเดือนหน้าเรามาดูในคลิปรายไตรมาสอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมกันมาบ้างนะครับสำหรับเดือนนี้นั้นนะฮะดาวอาทิตย์นะครับผมกุมดาวจันทร์แล้วก็ดาวพฤหัสนะครับดาวอาทิตย์กุมดาวจันทร์ดาวพฤหัสนะครับแล้วก็ดาวเนปจูนนะครับผมดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีนในเรือนที่1นะครับเกี่ยวข้องกับตัวตนนะฮะตัวเองนะครับหรือว่าเรื่องราวที่มีความเป็นส่วนตัวนะครับผม personal issues มากๆนะครับผมในวันที่2มีนาคมนะครับผมเป็นวัน New Moon นะฮะจะเป็นเดือนที่ดีมากๆนะครับผมสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะฮะ จะได้รับโอกาสที่ดีนะครับผมที่จะประสบความสำเร็จนะฮะในอนาคตได้นะครับดาวยูเรนัสอยู่ในเรือนที่3นะครับผมทำมุมที่ดีถึงดาวทั้ง4ดวงที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้ชาวลัคนาราศีมีนหลายๆท่านอาจจะได้เดินทางนะครับผมจากผลของดาวยูเรนัสในเรือนที่3นะครับเรื่องของการเดินทางเรื่องของเอกสารเรื่องของการสื่อสาร conversation communication นะครับบางคนอาจจะมีเรื่องของการเซ็นเอกสารสำคัญเข้ามาเช่นการเข้าบริษัทใหม่นะครับการสอบสัมภาษณ์การจดทะเบียนการค้านะครับผมบางคนนั้นอาจจะได้พูดคุยสื่อสารหรือได้ตกลงเจรจานะครับจากการที่ดาวศุกร์ทำมุมที่ดีในเรือนที่11นะฮะเกี่ยวข้องกับเพื่อนแล้วก็ connection นะครับหลายๆท่านเป็นจังหวะแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆถ้าชาวลัคนาราศีมีนนั้นอยากจะเขาเรียกว่าทำอะไรมาอย่างยาวนานนะครับผม การที่ดาวพฤหัสอยู่ในเรือน 12 นะครับผมเมื่อปีที่ผ่านมาหลายๆคนนั้นอาจจะเก็บตัวนะครับศึกษาหาความรู้นะครับผมหรือว่าแอบซุ่มนะฮะทำอะไรบางอย่างในเวลานั้นนะครับผมดาวของโอกาสตอนนี้นะครับผมดาวพฤหัสนะฮะเข้าเรือนที่ 1 แล้วนะครับผมแล้วก็มีดาวอังคารอยู่ในเรือนที่ 11 นะครับหลายๆคนนั้นอาจจะได้เริ่มนำผลงานของตัวเองนะครับผมหรือว่าสิ่งที่ตัวเองนั้นได้ทำสะสมมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับออกมาให้ผู้คนได้เห็นนะฮะ บางท่านนะครับจะได้รับการยอมรับจากผู้คนในสังคมนะครับผลงานของคุณนั้นจะเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาของผู้คนมากมายนะครับผมดาวยูเรนัสนะฮะที่ทำมุมที่ดีในเรือนที่3นะครับราศีพฤษภนั้นจะทำให้คุณได้โอกาสในการปล่อยผลงานสู่สาธารณะถ้าชาวลัคนาราศีมีนนะครับผม ถ้าคุณนั้นเกิดใน เป็นชาวลัคนาราศีมีนนะครับผมอาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยคือที่ผมพูดไปมันก็ค่อนข้างแบบไม่ใช่ค่อนข้างดีคือดีมากนะครับผมแต่ว่าหลายๆท่านก็อาจจะต้องระวังเล็กน้อยนะครับเพราะว่าดาวพุธนั้นอยู่ในเรือนที่ 12 นะครับผมตอนนี้ก็กำลังกุมดาวเสาร์ด้วยนะฮะซึ่งดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความกลัวนะครับดาวของข้อจำกัดนะครับผมในเรือนที่ 12 ก็จะเกี่ยวข้องกับการหลบซ่อนนะครับการเก็บงำนะฮะอารมณ์เบื้องลึกนะครับดังนั้นก็จะต้องระวังในเรื่องของความไม่มั่นใจในตัวเองนะครับผมความคิดที่สับสนวุ่นวายนะครับผมมีความสลับซับซ้อนของตัวคุณเองนั้นนะครับอาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นนะครับพลาดโอกาสที่ดีไปได้โดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่วันที่ 6 มีนาคมดาวศุกร์และดาวอังคารก็จะเข้าสู่เรือนที่ 12 ราศีกุมเช่นเดียวกันความมั่นใจของชาวลัคนาราศีมีนนั้นนะครับที่จะนำเสนอสิ่งที่คุณอยากจะเปิดเผยสิ่งที่คุณอยากทำมานานนะครับที่ผมบอกไปเนี่ยก็จะยิ่งมีความลดลงด้วยนะครับผมเกิดจากความไม่มั่นใจที่ดาวพุธกุมดาวเสาร์ในเวลานี้นะครับแล้วก็เมื่อดาวทั้งสองดวงนะครับผมทำมุมกุมกับดาวเสาร์ที่รออยู่ในเรือนที่ 12 นี่แล้วนะครับอาจจะทำให้เกิดความติดขัดได้ดังนั้นถ้าตอนนี้คุณมีอะไรที่อยากจะแสดงออกมานะครับผมอยากให้คุณนั้นรีบทำตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีข้อผิดพลาดหรือไม่ก็ตามจากการที่ดาวพุธเรือน 12 นะครับผมจะเข้าเรือนที่ 1 ในวันที่ 9 มีนาคม คุณจะสามารถนำข้อผิดพลาดหรือข้อชี้แนะจากคนอื่นๆนั้นมาปรับปรุงงานของคุณได้อีกนะครับผมดังนั้นถ้าตอนนี้มีอะไรอยากทำก็รีบทำซะนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการเงินนะครับเดือนนี้จะดีแบบดีมากๆนะครับหลายท่านอาจจะได้รับโอกาสในเรื่องของโชคลาภแบบไม่คาดฝันนะครับจากการที่ดาวจันทร์กุมดาวพฤหัสและดาวเนปจูนนะครับส่งถึงดาวพลูโตและดาวศุกร์นะครับดาวทุกอันนี้คือดาวโอกาสดาวโชคดีดาวการเงินทั้งหมดเลยนะครับในเรือนที่ 11 ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินที่เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชคนะครับจากการที่ดวงจันทร์นะครับกับดาวอังคารและดาวพฤหัสทำมุมถึงกันนะครับหรือเงินจากความเมตตาของคนอื่นๆนะครับเงินทุนเงินกู้นะครับผมจากดาวศุกร์กุมดาวพลูโตถึงดาวเนปจูนจะเป็นจังหวะที่ดีมากๆเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีมีนด้วยนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะดาวพุธอยู่ ดาวพุธดาวคู่ของคุณนั้นนะครับอยู่ในเรือนที่ 12 ตอนนี้อาจจะไม่ดีในแง่ของความสัมพันธ์นะครับแต่ว่าจะดีนะในแง่ของความสัมพันธ์แบบแอบชอบแอบรักนะครับคนกลุ่มนี้นะฮะมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่คุณกำลังมีความรู้สึกดีด้วยนะครับแบบเจอกันโดยบังเอิญเดินสวนกันนะครับมีโอกาสได้พูดคุยกันนะครับผมคนโสดอาจจะได้พบคู่ที่คุณถูกใจนะครับผมแต่ว่าอาจจะยังแสดงออกบ้างไม่ได้นะครับผมเว้นแต่ว่าดาวพุธนั้นจะเข้าสู่เรือนที่1นะครับผมอาจจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ 9 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับดาวอังคารกุมดาวศุกร์และดาวพลูโตส่งถึงดาวเนปจูนจะได้พบคนที่มีความผูกพันกันมาจากชาติภพอื่นๆนะฮะมีความเข้มข้นในเรื่องอารมณ์สูงนะครับแต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วดาวพุธในเรือนที่ 12 กุมดาวเสาร์ถึงดาวยูเรนัสในเรือนที่ 3 บางท่านก็อาจจะมีแบบว่า สภาวะของความลับแตกนะครับผมพูดคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับมีปากเสียงกันทะเลาะกันได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับฟูลมูนในวันที่ 18 นะครับผมราศีกันในเรือนที่ 7 นะฮะจะเป็นช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของคู่นะครับแต่คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ที่แบบว่าล้นนะครับผมควบคุมได้ยากนะครับมีเท่าไหร่ให้ใจหมดนะฮะเหมือนเสียการควบคุมไปเลยนะครับผมดังนั้นคุณจะต้องระมัดระวังเรื่องหัวใจเล็กน้อยนะครับเพราะว่าอารมณ์ที่เข้มข้นรุนแรงนะครับผมแล้วก็เขาเรียกว่าอัดแน่นอยู่ข้างในนั้นอาจจะควบคุมไม่อยู่นะครับผมก็คือมองออกแหละดูออกนะครับผมมันจะมีความดูออกนะในช่วงเวลานั้นนะครับผมไม่ใช่ในช่วงเวลาในช่วงเดือนนี้นะครับจะมีความดูออกถ้าเกิดว่าคุณนั้นแอบหลงรักใครแอบชอบใครนะครับจะเก็บอาการไม่อยู่นั่นเองนะฮะ และนี่ก็เป็นในแง่ของโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันในแง่ของไพ่นะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับขออนุญาตสับไพ่ก่อนนิดนึงนะฮะก็สำหรับ channel ของเรานะครับผมเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็วันเดือนปีเกิดก็จะนับแบบไม่เหมือนกับโหราศาสตร์ไทยนะครับก็ยังไงนะฮะสามารถใช้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับหาลัคนาตามพื้นดวงของโหราศาสตร์ตะวันตกได้นะครับคลิกเข้าไปใน description box นะครับผมแล้วก็ จะมีเว็บไซต์อยู่ทั้ง2เว็บไซต์นะครับเป็นเว็บไซต์ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็เว็บไซต์ของอาจารย์โหราศาสตร์ชาวไทยอาจารย์ปินนี่นะครับเข้าไปหาลัคนาได้เข้าไปหาดาวจันทร์เข้าไปหาดาวศุกร์ได้นะครับเอาไว้ดูในเรื่องของความรักนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้หานะฮะผมในแง่ของโหราศาสตร์นั้นลัคนาสำคัญมาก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 นะครับผมดังนั้นก็เข้าไปทำการบ้านสักนิดนึงให้ตัวเองนะครับเพื่อความแม่นยำในการดูดวงนะครับแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับผมใหม่ๆจาก channel ของเราด้วยนะครับผม ไหนมาดูเดือนนี้ของชาวราศีมีนหน่อยเป็นยังไงนะครับ ไพ่ใบแรก The Moon The Moon ถือว่าดีนะครับ The Moon อ่ะดียังไงเดี๋ยวค่อยฟังนะครับผม8เหรียญนะครับ ไพ่ใบก็ย้ายใหญ่นะ <laughs> The Moon 8เหรียญนะฮะแล้วก็มีไพ่6ไม้ ไพ่2ไม้นะครับ ไพ่4เหรียญ นึกว่ามีฝุ่น พระราชาถือเหรียญ พระราชินีถือไม้ ไพ่ Justice 10ดาบ สุดท้ายนะครับไพ่ Love นะฮะสำหรับเดือนนี้นะครับของชาวลัคนาราศีมีนนะครับไพ่ตรงกลางได้ไพ่ The Moon ซึ่งไพ่ The Moon เนี่ยเป็นไพ่ประจำตัวของชาว ลัคนาราศีมีนด้วยนะครับในเดือนนี้จะดีแบบดีมากๆนะครับผมคุณจะมีความรู้สึกได้ถึงความเป็นตัวของตัวเองสบายๆนะครับผมมีความเขาเรียกว่ามีความสบายใจมีความคล่องตัวนะครับผมแล้วคุณดูไพ่ที่เข้ามานะครับผมมีไพ่สี่เหรียญเข้ามามีไพ่สองไม้เข้ามานะครับเหมือนคุณจะได้รับโอกาสอย่างที่ผมได้บอกไปเนาะคุณจะได้รับโอกาสนะครับผมในการไขว่คว้าเงินนะครับความมั่นคงนะครับแล้วก็ที่ผมบอกไปว่าคุณอาจจะได้ทำอะไรมาเนิ่นนานแล้วจากปีที่แล้วนะครับดาวพฤหัสอยู่ในเรือนที่12นะครับก็จะประมาณว่าเหมือนคุณนั้นได้เริ่มต้นทำอะไรมาแต่ว่ายังไม่ได้แบบเผยแพร่สู่สาธารณชนนะครับผมไพ่สองไม้เนี่ยจะเข้ามาประมาณว่าเฮ้ยต่อไปคุณจะได้แบบโปรโมตตัวเองแล้วนะได้ทำให้คนนั้นรู้จักคุณแล้วมีแบบการเลือก choice แล้วนะครับว่าคุณจะทำอะไรต่อไปนะครับผมจะทำยังไงดีนะฮะสำหรับหลายๆท่านนะครับถ้าทำงานเกี่ยวข้องกับไพ่ The Moon นะครับเช่นการค้าขายนะครับการเดินทางท่องเที่ยวนะครับผมร้านอาหารนะฮะหรือว่างานที่ใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะครับผมงานใช้อารมณ์นะครับผมหรือแม้แต่ในเรื่องของ งานที่ใช้วิญญาณนะครับผมจิตวิญญาณงานยานวิเศษต่างๆหมอดูนักโหราศาสตร์นะครับผมจะเป็นไปได้ด้วยดีดีมากๆจะได้รับโอกาสที่ดีเข้ามานะครับผมแต่ถ้าถามว่าคนที่ทำงานประจำทำงานอย่างต่อเนื่องกับพวกบริษัทต่างๆจะดีไหมในอนาคตจะดีด้วยนะครับไพ่8เหรียญเข้ามา งานที่ทำอย่างต่อเนื่องอะไรที่ทำแบบเป็นประจำนะครับผมจะดี มากๆเช่นเดียวกันนะครับผมมาดูก่อนหน้านี้กันสักนิดนึงนะครับผมมีไพ่10 ดาบอยู่ด้านล่างนะครับนั่นหมายถึงว่ามันมีความแบบหนักหนักนะครับผมมีความเจ็บปวดนะครับผมมีความเครียดมีความกังวลบางคนอาจจะป่วยบางคนอาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรเล็กๆน้อยๆหรืออุบัติเหตุใหญ่มาก็ได้นะครับเพราะว่า The Moon ไพ่เรือนที่10ไพ่ประจำราศีของคุณเนี่ยเป็นเรือนที่ 12 นะครับพูดถึงการรักษาการเยียวยาการกักขังหน่วงเหนี่ยวนะครับบางคนอาจจะแบบว่าป่วยระยะยาวนะครับผมหรือว่ากักตัวนะครับมีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากๆเลยนะครับหรือว่าบางคนนั้นก็อยู่กับบ้านยาวนะอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าที่นี้นะมันมีการเริ่มต้นของความสำเร็จเข้ามานะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าน่าจะเริ่มมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละเพราะว่าไพ่ overall ไม่มีไพ่ของการเริ่มต้นนะครับผมไม่มีไพ่เลข1เข้ามานะครับแต่ว่าในระยะทางนั้นเนี่ยมันก็ยังคงยาวนานอยู่นะครับก่อนที่คุณนั้นจะประสบความสำเร็จนั่นเองแต่ว่าคุณตัดสินใจเลือกแล้วนะครับไพ่ justice ขึ้นมานะครับไพ่ของการตัดสินใจไพ่ของการเลือกเข้ามาอีก2ใบนะครับซึ่งจะเป็นการเลือกที่มีความคุ้มค่าแค่คุณนั้นต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับและคุณจะได้นะฮะการ support สำหรับ connection ที่ดีนะครับผมจากราชินีถือไม้นะครับจากพระราชาถือเหรียญนะครับบางคนอาจได้เงินทุนอย่างที่ผมบอกไปนะครับการกู้ยืมนะครับการขอยืม <coughs> ได้รับอ่อยสำลักน้ำลายได้รับการช่วยเหลือนะครับผมจากทางด้านความคิดจากแรงนะครับผมจากการเงินอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันในเรื่องของความรักอย่างที่ผมบอกไปคุณมีโอกาสนะครับผมที่จะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจได้ปลูกต้นรักกันนะครับเป็นเดือนที่ดีมากๆเลยเปิดมาราศีแรกก็คือแบบดีไม่รู้จะดียังไงนะครับผมสำหรับเดือนนี้นะฮะไหนดูต่อ มาแล้วนะครับผมไพ่1เหรียญนะครับพูดถึงในเรื่องของการเริ่มต้นนะครับไพ่เป็นสีทองหมดเลยพูดถึงอะไรครับความร่ำรวยความรุ่งเรืองโอกาสที่จะเขาเรียกว่าทำความฝันของคุณให้เป็นจริงนะครับความฝันที่อยากจะมั่นคงนะครับผมเนี่ยหยิบยื่นมาจากฟ้าเลยนะครับผมดาวยูเรนัสกำลังทำงานกับคุณอย่างเต็มที่นะครับผมให้โอกาสคุณนะครับและคุณก็แบบว่าต้องไขว่คว้ามันอย่างที่ผมบอกไปเนาะระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของความไม่มั่นใจในตัวเองอาจจะทำให้คุณนั้นพลาดโอกาสที่ดีไปได้นะครับดังนั้นก็อยากให้คุณนั้นนะครับผม มั่นใจในตัวเองนะครับเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผม ไพ่10ถ้วยนะครับผมไพ่10ถ้วยนั้นนะครับเป็นไพ่ เกี่ยวข้องกับราศีมีนด้วยนะครับผมเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวการเติมเต็มนะครับในเรื่องของความรักก็ดีเช่นเดียวกันนะครับ The Lover เข้ามา10ถ้วยเข้ามาผมจะไปไหนฮะในเรื่องของความรักนะครับผมใครวางแผนแต่งงานมีโอกาสเป็นไปได้นะครับดาวพฤหัสนะฮะทำมุมที่ดีนะครับผมอยู่ใน เรือนที่เดี๋ยวนะเรือนที่1นะครับผมถึงดาวเนปจูนถึงดาวพุธนะครับผมถึงดาวศุกร์นะฮะดาวประจำความรักนะครับบางคนมีโอกาสได้ plan ในเรื่องของการแต่งงานนะครับผมแต่ว่า มีไพ่5ดาบขึ้นมาด้วยติดนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับไพ่5ดาบนั้นหมายถึงอะไรครับมันหมายถึงการแบบว่าการละทิ้งนะครับผมการปล่อยนะครับผมซึ่งปล่อยเรื่องของอะไรคือไพ่ทุกอย่างมันมาดีมากเลยเพราะฉะนั้นผมต้องเปิดขยายนะครับว่าไพ่5ดาบนี้หมายถึงอะไรครับปล่อยมือจากอะไร นะฮะ ปล่อยมือจาก10เหรียญ ขออีกใบหนึ่งละกันปล่อยมือจาก3เหรียญบางคนอาจจะเขาเรียกว่า มีการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนคู่หูเปลี่ยนหุ้นส่วนการทำงานนะครับผมโยกย้ายสายงานบางคนที่ผมบอกไปเนาะว่าอาจจะไปเข้าบริษัทใหม่ๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับบางคนอาจจะมีการแบบว่าแยกย้ายนะครับผมไปทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำสิ่งที่ตัวเองวางแผนเอาไว้นะครับผมอาจจะเกิดแบบเป็นรูปธรรมได้นะครับยังไงก็ลองตัดสินใจให้ดีๆนะครับผมว่าจะเลือกทางเดินไหนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าธีมนี้สำหรับธีมของเดือนนี้นะครับสำหรับชาวราศีมีนนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับดูหน่อย ธีม The Pillar นะครับ The Pillar เข้ามาเนี่ยจะ พูดถึงในแง่ของความมั่นคงนะครับผมพูดถึงในแง่ของการสร้างความมั่นคงความแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณจะเห็นนะว่าไพ่ ว่าเสาทั้งสองอันนี้มันค่อนข้างมีความเหมือนกันเนาะนะครับพูดถึงในเรื่องของคู่นะครับผมการแต่งงานนะครับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะดังนั้นเนี่ยก็อย่างที่ผมได้บอกไปเลยนะครับไพ่ ใบนี้นะครับมายืนยันอีกรอบหนึ่งนะฮะการสร้างความมั่นคงกันอยู่เป็นคู่กันนะครับผมมีความแข็งแรงทางสถานะความสัมพันธ์รวมถึงการสร้างชีวิตด้วยนั่นเองนะครับก็ดีมากๆเลยนะฮะ New Moon in Sagittarius นะครับ Luck is on your side นะครับเป็นเดือนที่โชคดีมากๆนะครับผมสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับผมไม่รู้จะดีกว่านี้ไปได้ยังไงแล้วนะฮะจากโหราศาสตร์จากไพ่ด้วยนะครับผมคือ powerful มากๆนะครับต่อไปนะครับดอก คำแนะนำนะครับผมดอก Cherry Blossom นะครับถ้าสมมุติว่าใครทำอะไรผิดพลาดมานะครับแล้วรู้สึกว่าคืออย่างไพ่ใบนี้เมื่อกี้ที่ผมบอกเนาะอาจจะมีการเดินออกมาจากแบบแหล่งการเงินจากเพื่อนนะครับผมที่ทำงานด้วยกันแล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยมันมีความผิดพลาดไปนะครับผมมีความรู้สึกว่าแบบ พลาดอะไม่น่าทำแบบนั้นเลยอะไรแบบนี้นะครับไพ่นะครับผมตอนนี้ไพ่บอกนะครับผมว่าCherry Blossom นะครับผม Return quietly นะครับผม and be peace นะครับต้องแบบว่ามีแบบว่าสันติภาพนะครับผมค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันนะครับผมกลับไปนะฮะทำความเข้าใจนะครับผมบางคนอาจจะมีปัญหาน่ะนะครับผมก่อนหน้านี้ไพ่10ดาบเข้ามาพูดถึงในเรื่องของปัญหานะครับผมพูดถึงในเรื่องการผิดใจการพูดถึงในเรื่องของความเครียดนะครับผมก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับผม ก็จบลงนะครับผมเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเราสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ